สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนิรพันธ์นวลคู่เขตโขง บ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ด หมู่เก้า ตำบลวังยางค่ะ ไอ้ที่ตั้งฟาร์มหมู่เก้า ปัจจุบันเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวังยางค่ะ เริ่มทำประมงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
อ๋อ คือเริ่มเป็นสธแล้วก็ทำงานชุมชนนู่นนี่นั่นอะไรหลายอย่าง
อ่า อ่า อ่า
แล้วจากนั้นก็คือเริ่มมาทำ
แล้ว อ่า เริ่มมาทำบัดนี้พอตอนหลังมาก็มา ก็มีเงินพอเหลืออยู่เนาะ ก็เฮ็ดเบิกให้หน้าเป็นให้ใหญ่ซะก่อนที่แรกนะ
อืม เออ
แล้วก็มาอันดำนาลงไปแล้วก็เอาปลามาปล่อยลองเบิ่ง
อ๋อ
บัดนี้เวลาเฮาพี่น้องมาเฮาก็ตึกให้กับเจ้าโลดจังซี่เนาะ เฮาบ่ได้ซื้อแนวให้กับเจ้านะ
อืมอืม
ที่ก็มันประหยัดไปอยู่นะ
ความคิดริเริ่มและความพยายามฟันฝ่าอุปสรรคในการสร้างผลงาน งานโดยเน้นความพอเพียงและการบริหารจัดการน้ำอย่างมีคุณภาพ ในช่วงฤดูแล้งน้ำน้อย หันมาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ใช้น้ำน้อย ในแต่ละปีเกษตรกรจะมีการเลี้ยงปลาน้ำจืด เช่น ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาดุก โดยมีผลผลิตรวม สามพัน กิโลกรัมต่อปี โดยคิดเป็นมูลค่า สองแสนแปดหมื่น บาทต่อปี ทั้งนี้ยังมีการแปรรูปสัตว์น้ำ เช่น ปลาส้ม ปลาแดดเดียว ปลาร้าบอง มีรายได้จากการแปรรูปสัตว์น้ำ ห้าหมื่น บาทต่อปี โดยมีการจำหน่ายในตลาดชุมชน รับออเดอร์ และทางออนไลน์ เช่น เฟซบุ๊ก สามารถเผยแพร่แนวทางปฏิบัติที่ประสบความสำเร็จของตนไปสู่กลุ่มแม่บ้านและคนในชุมชนและปฏิบัติได้ เป็นที่รักของบุคคลในครอบครัวและในชุมชน รับการคัดเลือกจากสำนักงานประมงอำเภอพรรณานิคม เป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพทางด้านเกษตรเครือข่ายด้านประมง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รู้ด้านทฤษฎีใหม่ต้นแบบของตำบลวังยาง เป็นสมาชิกจิตอาสาสภากาชาดไทยเพื่อนช่วยเพื่อน ประธานกลุ่มสตรีอำเภอพรรณานิคมของสำนักงานพัฒนาชุมชน เป็นวิทยากรทางด้านการแปรรูปสัตว์น้ำ เช่น ปลาส้ม ปลาแดดเดียว ปลาร้าบอง ต้นแบบเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมของ เอส พี จี การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เนื้อที่ฟาร์มตั้งอยู่ในโฉนดเลขที่ หนึ่งสามสี่เจ็ดสี่ เนื้อที่ ห้าจุดสองห้า ไร่ ของหมู่ เก้า ตำบลวังยาง การบริหารจัดการน้ำโดยน้ำที่ใช้ภายในฟาร์ม สามารถนำมารดผักพืชไม้ยืนต้นชนิดต่างๆ ในฟาร์มจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยคอกเป็นหลัก ซึ่งได้รับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์จากกลุ่ม พี จี เอส อีกทั้งการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำยังได้รับมาตรฐานขั้นปลอดภัยพื้นฐานของทางด้านกรมประมง และไม่ใช้ยาและสารเคมีในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ สภาพแวดล้อมธรรมชาติภายในฟาร์มมีการบริหารจัดการที่ดี เช่น มีการเลี้ยงสัตว์ แต่ไม่ส่งกลิ่นรบกวนบุคคลในชุมชนแวดล้อมข้างๆ